อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป หก เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะ เอ่อเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ เรื่องวิธีดูแลระบบหายใจนะครับ เมื่ออาทิตย์แล้วการทำงานไปแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ก็วิธีดูแลบ้างนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง จุดประสงค์ไม่ต้องอ่านแล้ว อืมให้นักเรียนสังเกตภาพต่อไปนี้มันมีสองภาพนะครับ ภาพซ้ายเนี่ยเป็นภาพเอ่อบนถนนนะครับมียานพาหนะเอ่อขับขี่ไปมาภาพที่สองเนี่ยคือภาพธรรมชาตินะครับก็คือมีภาพต้นไม้ อืมเห็นไหม นักเรียนเคยไปอยู่ในสถานที่คล้ายกับในภาพหรือไม่ เคยไหมครับเคยไหม ครูเนี่ยเคยประจำเลยเวลาขับรถนะครับ นะอันนี้ก็เคยแถวบ้านครูนะนักเรียนคิดว่าสถานที่ในภาพส่งผลดีต่อสุขภาพ ไหม ภาพที่หนึ่งส่งผลดีไหม ภาพที่สองล่ะ ดีใช่ไหม อ่ะวิธีดูแลระบบหายใจนะครับผมไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นของส่วนตัวเราอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะแก้วน้ำ แก้วน้ำช้อน นะครับเอ่อ อุปกรณ์ในการอาบน้ำนะครับผ้าเช็ดตัวนะครับแปรงสีฟันนะ อะไรอ่ะ ผ้าเช็ดหน้านะครับหรืออะไรก็ตามที่เป็นของใช้ส่วนตัวที่เราใช้ได้คนเดียวอะนะครับ ไม่ต้องใช้ร่วมกับคนอื่น ปิดปากปิดจมูกเวลาไอหรือจามนะครับ ฮึดๆนะปิดไว้นะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยกระจายและแพร่สู่ผู้อื่นได้นะครับ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดนะครับ ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะว่าเราโรคทางเดินหายใจเนี่ยหรือว่า เอ่อโรคที่ควบคุมโดยการทางเดินหายใจนะครับมันจะประกอบด้วยโรคติดต่อหลายๆโรคนะครับอย่างเช่นไข้หวัด นะ โรคไข้หวัดเอ่ออะไรอะมาลาเรียนะครับหรือว่าโรคอะไรต่างๆมากมายที่สามารถติดเชื้อได้โดยจากการที่เราเนี่ยไปไอไปจามหรือว่ามีเศษเอ่อน้ำมูกเนี่ยเศษฝุ่นละอองหรือเศษอะไรที่ตามที่มันออกจากปากเราเนี่ยออกไปสู่คนอื่นนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เกิดอาการป่วยเป็นโรคได้นะ ระมัดระวังการถูกกระแทกบริเวณหน้าอกนะครับหน้าอกของเรานะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีอะไรอยู่มีปอดนะครับปอดช่วยในการหายใจนะครับผมเปลี่ยนออกซิเอ้ยเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นออกซิเจนนะครับแล้วก็ เอ่อเอาออกซิเจนออกมาเอ้ยเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วก็เอาออกซิเจนเข้าไปนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าให้อะไรมาถูกบนอกเรานักเรียนลองทุบเบาๆดูแล้วก็พูดไปด้วยเสียงมันจะสั่นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับอกของเรามีความสำคัญนะครับปอดของเราก็มีความสำคัญนะครับในระบบหายใจมาก สวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ อากาศหนาวก็ใส่ผ้าหนาๆ อากาศร้อนก็ใส่เสื้อผ้าที่บางๆ สบายๆ หน้าฝนก็ไม่ต้องไปไหนนะครับ เดี๋ยวฝนตกนะ แล้วก็เดี๋ยวเปียกนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ เอ่อ เคยได้ยินไหมว่าอย่างน้อยแล้วเราต้องนอนวันละกี่ชั่วโมง แปด ใช่ไหม แปด ชั่วโมงนะครับ เขาบอกอย่างน้อยนะ อย่างน้อยนอนวันละแปดชั่วโมง แต่บางคนนะครับ ช่วงนี้โควิดนอนวันหนึ่งสิบห้าชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ มันเยอะไปนะ นอนให้พอดีนะครับ ตื่นให้เช้า นอนให้ไวนะครับ แล้วร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ อ่ะ เวลานอนที่เหมาะสมนะ เห็นไหม วัยทารกเลย วัยเด็กเลย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ วัยเรียน แปดถึงสิบ วัยผู้ใหญ่ เจ็ดถึงเก้า วัยชรา เจ็ดถึงแปด นะครับ อันนี้คือเวลานอนที่เหมาะสมนะครับ ครูไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องนอนแบบนี้เสมอไปนะครับ แต่นี่คือเวลานอนที่เหมาะสม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ห้าหมู่เหมือนกันนะ เอ่อ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมันนะครับ ออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยวันละสัปดาห์ละกี่ครั้ง สัปดาห์ละกี่วัน สามวันนะครับ จะวิ่ง ช็อกจ็อกกิ้ง เล่นกีฬา หรืออะไรก็ได้ อ่า นี่เป็นการออกกำลังกาย อย่างถูกวิธีนะครับ warm up ก่อนนะ ก็ยืดเส้นยืดสายนะครับ หรือว่า exercise นะครับ exercise ก็คือการวิ่งนะ อ่ะ การวิ่งบนลู่นะครับ หรือว่าการทำอะไรก็ได้เคลื่อนไหวนะครับ สามสิบ นาทีนะ แล้วจากนั้นก็มา cool down cool down ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจากการที่เราไปเล่นกีฬานะครับ นี่นะ อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง อย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที เห็นไหม มาหายใจกันเถอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำตอนเทอมสอง อ่ะ อันนี้เป็นแบบทดสอบนะครับ นักเรียนก็ทำนะครับอืม อ่ะ สรุปบทเรียนนะครับผม การดูแลระบบหายใจอย่างถูกวิธีจะช่วยให้อวัยวะต่างๆในระบบหายใจเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ และทำให้ระบบหายใจสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เรื่องต่อไปร่างกายของฉันทำงานอย่างไรนะครับผม สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ครูบาสลาไปก่อน สวัสดีครับ